สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MightyStuffTV ครับผม วันนี้นะครับตัวที่เราได้มาจะเป็นตัว Realme 12 Pro Plus นะครับ มือถือที่ว่าเอากล้อง flagship ตัวละ 2-3 หมื่นเนี่ย มาใส่ในราคาเครื่องเพียงหมื่นบวกลบไม่เกิน 2,000 นะครับ อันนี้เป็นราคาเมืองนอก แต่ว่าจะเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้นะครับ ต้องดูราคาอีกทีนะครับ ว่าจะเท่าไหร่แต่คาดว่าคงเป็นหมื่นต้นต้นจนถึงหมื่นกลางๆนะครับ แล้วพร้อมแล้วนะครับ เราจะไปทำการแกะกล่องและรีวิว Realme 12 Pro Plus พร้อมๆกันเลยครับ จัดไป
I'm a mighty, I'm a mighty, I'm a mighty, I'm a.
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราจะมาทำการแกะกล่องกันก่อนเลยนะครับ เครื่องที่ได้มานะครับ ก็จะเป็น กล่องสีเหลืองอย่างนี้นะครับ เอกลักษณ์ของ Realme นะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากครับ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาแกะกล่องกันเลยครับ เปิดกล่องมานะครับ อย่างแรกก็จะเป็นเหมือนกันทุกยี่ห้อทุกเครื่องนะครับ ก็จะเป็น ตัวที่ใส่พวกเคสกับคู่มือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับ ตัวนี้แถมเป็นเคสอะไรเอ่ย ตัวนี้ที่แถมมานะครับจะเป็นเคส ยางนะครับ ตัวนี้ โอ้เคสใส TPU นะครับ ทั่วไปข้างในไม่มีอะไรแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเป็นคู่มือแล้วก็เข็มจิ้มซิมนะครับ โอเค เข็มจิ้มซิมกับคู่มือ ต่อไปครับ ข้างในก็จะเป็น ตัวเครื่องนะครับกับ หัวชาร์จสายชาร์จนะครับ ตัวนี้นะครับจะชาร์จเป็น 67 วัตต์นะครับ SuperVOOC นะครับ ตัวเดียวกับพวกOppo OnePlus นะครับ ก็มันเป็นแบรนด์เดียวกันนะครับ บริษัทเดียวกัน ก็จะชาร์จเป็น 5-11 โวลต์ 6.1A นะครับ ก็ 67 วัตต์นะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับ ตัวนี้จะเป็น A to C อยู่นะครับ เป็นรุ่นนิยมนะครับ เรามาดูตัวเครื่องกันต่อเลยครับผม เครื่องที่ได้มานะครับ จะเป็นเครื่องสี โอ้โห บอกเลยนะครับ สวย สวยเกิน เครื่องที่ได้มานะครับ จะเป็นสีน้ำเงินทองนะครับ โอ้โห ยังกลับมาจากดาวของพวกโปรทอส สตาร์คราฟอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ สวยมาก สวยมาก ด้านข้างก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ไม่ใช่เป็นพลาสติกนะครับ เนี่ยราคาหมื่นเนี่ย โอ้โห ด้านล่างนะครับ สีเครื่องที่เราได้มานะครับ วันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินทองนะครับ สวยมากเลยนะครับ เนี่ยดูรายละเอียดนะครับ โอ้โห อย่างกับตัว flagship นะครับ ด้านหลังก็วัสดุก็จะเป็นหนังนะครับ เขียนว่า Realme นะครับ แล้วก็ ด้านข้างก็จะเป็น ปุ่มนะครับ นี่ ปุ่ม power แล้วก็ปุ่มปรับเสียงนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็นตัวลำโพงนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นลำโพงตัวที่2นะครับ แล้วก็จะเป็นช่องไมโครโฟนนะครับ ตัวนี้จะไม่มีตัวรีโมทนะครับ IR Blaster ไม่มีนะครับ ตัวนี้ด้านข้างด้านขวาก็ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นลำโพง USB-C นะครับ ตัวนี้จะเป็น 2.0 นะครับ ยังไม่ใช่ 3.2 นะครับ แล้วก็ที่ใส่ซิม โอเคครับ แล้วทีนี้ผมก็ลงเครื่องมาจัดการอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูสเปคภายในเรามาดูรายละเอียดรอบๆตัวเครื่องกันอีกทีนะครับ ทีนี้เป็นรายละเอียดนะครับ ก็จะเป็นความสูงนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 161.5 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างจะอยู่ที่ 74 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ความหนาอยู่ที่ 8.8 มิลลิเมตร น้ำหนักตัวนี้จะอยู่ที่ 196 กรัมนะครับ ต่ำกว่า 200 เนี่ยถือว่าโอเคเลย จับถนัดมือมากนะครับ ตัวนี้วัสดุด้านหลังนี่จับกระชับไม่ลื่นเลยนะครับ ไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วยเพราะว่ามันเป็นหนังนะ หน้าจอขนาด 6.7 นิ้วนะครับ เป็น AMOLED นะครับ ตัวนี้ไม่ได้เป็น LTPO นะครับ ก็จะ fix เลยว่าจะใช้ frame rate ที่ 60 หรือ 120 นะครับ ความสว่างสูงสุดตัวนี้อยู่ที่ 950 nits นะครับ แล้วก็ถ้าใช้ทั่วไปก็จะอยู่ที่ประมาณ 800 nits นะครับ โอเค ตัวนี้ความหน้าจอความชัดนะครับ จะอยู่ที่ 1080 คูณ 2412 พิกเซลนะครับ เป็น Full HD ธรรมดานะครับ เรามาดูสเปคภายในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างตัวนี้ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับ Realme UI นะครับ 5.0 จะเป็นตัวเดียวกับRealme GT 5 Pro นะครับ ก็ตัวที่ได้มาความจุ 256 นะครับ แรม 12 กิกนะครับ มันสามารถเพิ่มได้อีก 4 8 หรือ 12 นะครับ ตอนนี้ default มาก็จะอยู่ที่ 4 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ processor นะครับ CPU จะเป็น Snapdragon 7s Gen 2 นะครับ Mobile Platform แบตเตอรี่ที่ให้มา 5,000 มิลลิแอมนะครับ ชาร์จไว 67 วัตต์ ไม่ได้รองรับชาร์จไร้สายนะครับ ขนาดหน้าจอ 6.7 นิ้ว ส่วนกล้องนะครับ กล้องหน้า 32 ล้าน กล้องหลังนี่ ที่เขาว่าเป็นตัวทีเด็ดของรุ่นนี้เลยนะครับ กล้องหลังจะอยู่ที่ 50 ล้านนะครับ เลนส์หลักบวก 8 ล้าน เลนส์ Ultra Wide แล้วก็ 64 ล้าน เป็นเลนส์ tele นะครับ เป็น Android เวอร์ชัน14 นะครับ ภายในตัวเครื่องหลักๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ Realme UI 5.0 เนี่ย เอาจริงๆ ผมดูแล้วมันก็ไม่ได้ต่างกับตัวพวก Oppo OnePlus นะครับ หน้าตาเหมือนกันเลย นะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของกล้องกันเลยนะครับ กล้องตัวนี้นะครับที่ว่าเป็นไฮไลท์เด็ดของตัว Realme 12 Pro Plus นะครับ หน้าตากล้องก็จะคุ้นเคยกันดีนะครับ ใครที่ใช้ Oppo Realme หรือ OnePlus มานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เหมือนกันเลย นะครับ setting ต่างๆ นี่ก็ไม่ต่างกันเลยนะครับ เหมือนกันหมดนี่เปิดลายน้ำนะครับ เสียง location หน้าตา UI มันจะคล้ายๆกันเลยนะครับ อย่าเรียกว่าคล้ายเรียกว่าเหมือนกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะมีเลนส์ wide เลนส์หลักนะครับ ซูม 2 เท่า ซูม 2 เท่านี่จะใช้เป็นเลนส์หลักซูมนะครับ แล้วพอเป็น 3 เท่าเนี่ยจะใช้เป็นเลนส์ตัว เลนส์ tele ละเนี่ยเห็นไหมครับ 6 เท่าก็จะใช้เป็นเลนส์ tele นี่อย่างนี้นะครับ ปิดได้ โอเคครับ เรามาดูรายละเอียดเรื่องกล้องกันนะครับ กล้องตัวนี้นะครับ กล้องหลักนะครับจะเป็น IMX 890 นะครับ อยู่ที่ 50 ล้าน f-stop 1.8 ระยะเลนส์ที่ 24 mm นะครับ ก็ ถือว่าน่าจะใช้ได้ครับ เดี๋ยวยังไงลองไปดูในรีวิวที่ผมถ่ายมาอีกทีแล้วกัน แล้วก็จะมีเลนส์ wide นะครับ Ultra Wide ตัวนี้จะเป็น 8 ล้านพิกเซลนะครับ ก็ใส่มาเพื่อให้รู้ว่ามีนะครับ เอาไว้ถ่ายเล่นๆทั่วไป ถ่ายความทรงจำอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าจะเอาไปใช้จริงรายละเอียดน่าจะเก็บได้น้อยหน่อย นะครับ ตัวนี้จะเป็น f-stop 2.2 ระยะเลนส์ที่ 16 mm นะครับ ก็จะค่อนข้างแคบลงมากว่าพวกตัวอื่นๆหน่อยนะครับ 16 mm อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นทีเด็ดของตัว Realme 12 Pro Plus เลยนะครับ ที่เขาเอามาเป็นตัวชูโรงเลยคือเลนส์ Telescope นะครับ หรือว่า Periscope Telephoto นะครับ เซนเซอร์ OmniVision OV 64B นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลนะครับ f-stop 2.8 ระยะเลนส์ที่ 71 mm นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะถ่ายซูมได้สูงสุดถึง 120 เท่านะครับ ถ่าย 3 เท่า 6 เท่า 120 เท่าจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ แต่ถ้า 2 เท่าก็ใช้เป็นเลนส์หลักตามที่แจ้งไปนะครับ 6 เท่าก็ซูมมาก็ โอ้ ก็เห็นเป็นรูๆเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงตรงนี้อาจจะไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมไป test ให้ดูอีกทีนะครับ ในการรีวิวรูปภาพที่ถ่ายมา ส่วนกล้องหน้านะครับ จะเป็นความละเอียด 32 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็เมนูต่างๆทั่วไปก็จะคล้ายๆกับตัว OnePlus Oppo Realme ที่เราใช้กันมาเลยนะครับ ถ่ายวิดีโอถ่ายได้ยังไงบ้างนะครับ วิดีโอตัวนี้จะเป็น 720 นะครับ จะถ่ายได้ 30-60 frame rate นะครับ แล้วก็ 1080p ได้ 30 กับ 60 frame rate ส่วน 4K นะครับ จะได้แค่ 30 frame rate สำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าเปิดพวก watermark ได้นะครับ ลายน้ำ เมนูที่ให้มาก็จะมี Night Street นะครับ Street ก็คือแค่เป็นบอกระยะเลนนะครับ เนี่ย 16 24 48 71 140 นะครับ แล้วก็จะเป็นโหมด Portrait นะครับ โหมด Portrait ก็จะได้ 1 เท่ากับ 3 เท่านะครับ แล้วก็เมนูอื่นๆครับ ก็ทั่วไปนะครับ Pro Panorama High Res Movie Slow ถ่ายดาว ถ่าย Group Portrait นะครับ Long Exposure ถ่ายที่เป็นแสงที่เป็นเส้นๆนะครับ แล้วก็ Scanner อะไรอย่างนี้ หลักๆกล้องนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูภาพรีวิวที่ผมถ่ายมาให้ดูกันนะครับ เล็กๆ น้อยๆ น้ำจิ้มกรุบกริบนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
I'm a mighty, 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 I'm a mighty.
อันนี้ก็เป็นเสียงจาก Realme 12 Pro Plus นะครับ ก็อันนี้ถ่ายตอนกลางคืน แต่ว่ามีแสงเยอะอยู่ เรื่องของกล้องนะครับ ตัวนี้ผมว่าเลนส์หลักเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ เทียบเท่ากับระดับ flagship ทั่วไปเลยนะครับ ตอนนี้ เนี่ยมันก็สีสวยนะครับ ภาพคมนะครับ เก็บรายละเอียดได้ครบมากเลยนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับกล้องหลัก แต่ถ้าเป็นเลนส์ ultra wide อะครับ เลนส์ ultra wide ก็เก็บแสงเก็บสีถือว่าทำได้ดีนะครับ แต่ว่าพอซูมเข้าไปดูเนี่ย มันจะค่อนข้างเละนิดนึงนะครับ มันจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็ถ้าถ่ายมาแล้วดูในมือถือก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ กับระดับ 8 ล้านพิกเซล แต่ถ้าเอาไปลงคอมเอาไปใช้งานอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องใช้เป็นภาพอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเอาไป crop เอาไปซูมอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ส่วนเลนส์ tele นะครับ เลนส์ซูม ประทับใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับเลนส์ซูม 3 เท่า 6 เท่าเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ ซูม 3 เท่าก็จะเป็น70 mm ใช่ไหมครับ 71 เก็บรายละเอียดได้ถือว่าครบนะครับ ภาพสวย นะครับแต่ไม่ต้องซูมเข้าไปเยอะนะครับ ก็พอประมาณ นะ แล้วก็จะเป็นเนี่ย 6x นะครับ ก็ยังภาพถือว่าคมอยู่นะครับ 6x เอาว่าซูมดีกว่าตัว Ultra Wide ไม่ ต้องสืบเลยนะครับ รายละเอียดดีกว่า อันนี้เป็น 20 นะครับ 20 ก็ถือว่ายังพอได้อยู่ แต่ถ้าเกิน 20 ไปแล้วเนี่ย อันนี้ 10 ก่อน อันนี้ 10 10 โอเค 20 ก็เริ่มเละแล้วนะ 20 พอเป็นอันนี้ 60 นะครับ 60 ก็ มองผ่านๆพอได้นะครับ เป็น 120 เรียบร้อยครับ ไม่รอด ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ กล้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะมา test เรื่องของลำโพงกันนะครับสำหรับตัว Realme 12 Pro Plus ตัวนี้นะครับลำโพงที่ได้มาสำหรับตัวนี้นะครับ จะเป็นลำโพงคู่บนล่างนะครับ ด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับตำแหน่งถือว่าโอเคเลยทีเดียวเวลาเล่นเกมมันจะติดไหมเดี๋ยวเรามา test กันตอนเล่นเกมอีกทีแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะรองรับระบบ Dolby Atmos ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังดู
So casually keep diving into concrete. So bittersweet. Huh? Keep losing sleep while driving in the backseat. What's left of me?
Drowning in my fears just like an ocean. Negativity is getting closer. Harder keeps the heat when it gets colder. You know. Sometimes everything just gets hard. Sometimes everything just gets harder. Feeling like I'm missing some parts. Days just keep on getting much darker. Even when I'm down in the lower, I remember what you were saying. Sometimes all you need is a spark. Maybe just a better kind of bitter, bitter.
เรื่องของลำโพงตัวนี้นะครับ เสียง อาจจะไม่ได้ดังมากนะครับ แต่ว่ามันมีมิตินะครับ เหมือนมีมิติ เสียงฟังแล้วมันแบบ กว้างอยู่นะครับ ส่วนเรื่องความดังเนี่ยก็อาจจะได้สักประมาณ 7 เต็ม 10 นะครับ ไม่ถึงกระดังมาก ลำโพงล่างเนี่ยจะออกเต็มนะครับ ส่วนลำโพงบนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบ เสียงเบานะครับ ให้มันเป็นเสียงที่สำหรับเพิ่มมิติเข้ามาว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับ ก็ไม่ได้เป็นลำโพงหลักอะไรมากนะครับ ก็การปรับเสียง Dolby Atmos ก็คือไม่ได้ปรับอะไรได้มากนะครับสำหรับการฟังผ่าน ตัวลำโพงนะครับ มันจะเน้นกับการฟังผ่านหูฟังมากกว่านะครับ แต่ว่าพอปรับแล้วมีผลไหมก็มีนิดนึงนะครับ ที่เมื่อกี้ลองปรับดู นะครับ ส่วนเรื่องเบสเนี่ย ตัวนี้บอกเลยว่าไม่ค่อยมีเลยนะครับ เรื่องเบสเนี่ยผมให้ประมาณ 7 6.5 ถึง 7 เต็ม 10 เหมือนกันแล้วกันนะครับ แต่เรื่องเสียงใสความคมชัดเนี่ย ผมให้ประมาณ 8.5 เต็ม 10 นะครับ ความมีมิติอย่างเงี้ยมันถือว่าโอเคเลยตัวนี้ แต่ว่ารวมๆแล้วเรื่องเสียงเนี่ย ผมให้สักประมาณ 7.5 แล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือไม่ได้ perfect มาก ลองต่อไปนะครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นมือถือตัว budget นะครับ แล้วก็จะเป็น Snap 7s Gen 2 นะครับ ก็การเล่นเกมอาจจะไม่เทียบเท่าตัว Snap 8 Gen 3 หรือว่า Gen 2 นะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวผมจะลองให้ดูครับ แต่ว่าการลองครั้งนี้ผมจะเปิดสุดเหมือนกันนะครับ การแสดงผล นะครับ เอาสุดทุกอย่างเลย ลองดูแล้วกันนะครับ Particle สุด Frame rate สูงสุดนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองเป็นโหมดAbyssal Clash เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ออกเกม
Welcome to Arena
โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับ frame rate นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 60 59 60 นะครับ
I'm just a child. Let's see what my flames have to say.
การ control ถือว่าโอเคนะครับ วิ่งได้ดี
Prepare to engage.
ตามนิ้วดีนะครับ
I am Black Magic's heir. It's an honor to be burned by blood. Magic. Feel the burning flame.
โอ้ภาพถือว่าลื่นเลยนะครับ ไม่มีปัญหาเลย ลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูตอนบวกหนักๆอีกสักทีหนึ่ง
Skills of a genius. It's an honor to be burned by my magic.
โอเค การบวกกันเนี่ยดูนะครับ ให้ดูตอนบวก
He has been defeated.
โอ้โห อลังการเลยนะครับ ตอนบวก
Want to taste Black Magic's flames?
4 นาทีนะครับ frame rate ยัง 60 นะครับ โอ้ Snap 7 นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ เล่นได้ แต่ถ้าเกมหนักกว่านี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน
Genius!
โอเคครับ จบแล้วครับ ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับสำหรับตัว Snap 7s Gen 2 นะครับ แม้จะไม่ได้แรงมากแต่สามารถเล่นเกมแบบเบาๆได้สบายหายห่วงเลยนะครับ ที่ผมเล่นมาเนี่ยตอนบวกหนักๆ frame rate ยังไม่มีตกเลยนะครับ อยู่ที่ 59 60 แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 60 นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ เรื่องอุณหภูมิ โอ้โห บอกเลยครับเยี่ยมมากไม่มีเลยนะครับ อุณหภูมิ จะว่าอุ่นๆมันก็เรียกว่ายังไม่อุ่นเลยดีกว่านะครับ ก็ถือว่าคุมอุณหภูมิได้ดีนะครับ ถ้าเป็น Snap 8 Gen 3 นี่ก็คือจะค่อนข้างอุ่นแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับร้อนเหมือนกันนะ แต่ว่าดีไหมดีนะครับ เล่นเกมหายห่วง เมื่อกี้เล่นเกมนะครับ ก็อาจจะมีปิดลำโพงข้างบนไปนิดนึงนะครับ เสียงที่ได้ยินก็จะเป็นจากลำโพงล่างนะครับ เป็นส่วนใหญ่ มันปิดเห็นไหมครับเนี่ยมือผมปิดพอดีนะครับ เวลาเล่น ก็แต่ว่าลำโพงบนมันก็ไม่ได้มีเสียงดังอะไรมากอยู่แล้วนะครับ ไม่เหมือนบางตัวที่มีบนล่าง แต่ว่าลำโพงมันออกใกล้ๆกันนะครับ พอปิดไปปุ๊บมันเสียอารมณ์นะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่าโอเคทำได้ดีนะครับ ไม่ผิดหวังถ้าเล่นเกมแบบเบาๆอย่างเงี้ยโอเคนะครับ แต่ถ้าเกมหนักกว่านี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีนะครับ ว่าจะเป็นยังไง แต่ตัวผมก็อาจจะไม่ได้ลองให้ดูนะครับ เพราะว่าผม ไม่ได้เล่นเกมอื่นเลย ก็เข้าไปก็ไม่รู้จะ test ยังไงให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องเกมนะ ผ่านเลยนะครับ ถ้าสำหรับ ROV ไม่มีปัญหาครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับตัว Realme 12 Pro Plus ตัวนี้นะครับ มือถือราคาน่าคบมากเลยนะครับ เพียง 10,000 บวกลบนะครับ บวกลบ 1,000 2,000 ประมาณนี้นะครับ Realme 12 Pro Plus นะครับ การใช้งานทั่วไปนะครับ ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ลื่นนะครับ หน้าจอสกรีนดีนะครับ ไม่ช้า แล้วก็ลงแอปอะไรได้หมดเลยนะครับ ตามปกตินะครับ แต่ว่าเครื่องจีนก็จะมีปัญหานิดนึงนะครับ ก็คือเรื่องของพวก ฟังก์ชัน Google บางอันที่อาจจะใช้ไม่ได้ เช่น Android Auto หรือว่าเป็นWear OS อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะใช้ไม่ได้นะครับ ก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้งานพวกนี้นะครับ การเล่นเกมถือว่าโอเคเลยนะครับ ลื่น ก็ไม่ได้ติดปัญหาแม้จะเป็น Snapdragon 7s Gen 2 นะครับ เรื่องเสียงนะครับ เรื่องเสียงก็พอใช้ได้นะครับ ถ้าเทียบกับราคาเรทนี้นะครับ เสียงที่ให้มาถือว่าคุ้มค่ากันนะครับ แล้วส่วนเรื่องกล้องเนี่ยที่เขา เคลมว่าเป็นกล้องซูมขั้นเทพเนี่ย เท่าที่ผมลองดูซูม ตามปกตินะครับ3เท่า 6 เท่าเนี่ย ถือว่ายังโอเค 10 เท่ายังดีอยู่นะครับ แต่ถ้าเกินกว่านั้นไป 20 เท่า 30 เท่า 60 เท่า 120 เท่า 60 เท่านี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ มันเละเละอยู่แล้วครับทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน แต่ว่า AI จะประมวลออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ อย่างถ้าเป็นตัว Oppo Find X7 Ultra นะครับ ก็เป็นตัว flagship เลย ประมวลผลออกมาก็จะค่อนข้างดีหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะประมวลผลออกมาได้แบบ ก็ยังเละอยู่ก็คือ ดูแทบไม่ได้ว่างั้นเถอะนะครับ อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆ ส่วนเรื่องกล้องหลักเนี่ย ดีเลยนะครับ ภาพคมชัด เก็บแสงดี เก็บสีสวย ส่วนเรื่อง Ultra Wide เนี่ย Ultra Wide ก็คือพอถ่ายได้นะครับ เอาไว้ดูในเครื่องนะครับ ก็ไม่ต้องไปพูดถึงเยอะนะครับ เอาไปซูมดูก็เอาไปใช้งานอะไรไม่ค่อยได้ นะครับ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับตัว Realme 12 Pro Plus นะครับ หากใครสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวที่ไทยก็กำลังจะเปิดตัวนะครับ แต่ถ้ารอไม่ไหว นะครับ ก็ไปซื้อเครื่องนอกเอานะครับ ใช้งานทั่วไปใช้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอพอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัว Realme 12 Pro Plus หากใครสนใจก็ ไปลองเล่นดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับผมเองด้วยนะครับ มีข้อแนะนำติชมยังไงก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
I'm a mighty, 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 I'm a.